เนี่ย อันนี้แบบหน่อย
ตัวน้อยตัวน้อย
เนี่ยนะ อู
ตัวจิ๋วตัวนั้น
้
น้อย
เนี่ยครับผม อุ้ยมาทาน
มันเปิดวิทยุได้
บ่ได้
อุ้ย
มีแบบเปิดวิทยุได้บ่
ลำโพง บลูทูธ อันนี้คือหยังแล้วแต่เขาสั่งให้เฮ็ดบ่
แม่นโลโก้สั่งซื้อเจ้าของก็ได้
โอ้แล้วแต่อยากได้แบบใด
แม่น
เดี๋ยว เอามาประกอบมันเนาะ
แม่นมาประกอบแต่เฮ็ดตู้เองมันบ่ไหวมันบ่มีเวลาเฮ็ด
เป็นเฮ็ดตัวเองก็ต้องมานั่งเลื่อยนั่นเลื่อยนี่นี่เนาะ
แม่น ตัวนี้ก็สั่งตู้เข้ามาเฮาว่าเก็บรายละเอียดเล็กน้อย
ผู้ใดล่ะพาเฮ็ด
ฟังเองนี่ล่ะถ้าก็ มีคนสนใจก็ได้เฮ็ดลองเบิ่ง
เนี่ยครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซให้เด้อพี่น้อง
50กว่าตัวไอ้นี่ฮะเดือนกุมภาพันธ์นี่เอ้ยเดือนมกรากลางเดือนมกรา
โอ้
50นี่รวมแล้วประมาณ50ตัวนี้53
ไอ้หนุ่มโรงงาน
ปิดแล้วปิดคิวแล้วว่าพักก่อน
พักก่อนบ่ไหวหลายโพดบ่ทัน
แม่น ไหม
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เอาไหม
มารับของบ่พี่
แค่ฟ้องครับ
โอ้
มีรถเกี่ยวกับที่ชาร์จ
ว่าคัน ครับผม
จังใดคือสั่งเรา
โอ้ เห็นใน TikTok นะ
ว้าวโอ้
พอดีครับ ใน TikTok
นี่เท่าไหร่นี่จักบาทเนี่ย
ได้ทักเพจ
ตัวนี้3,500บวกโลโก้อีก
หามันน่ะ โอ้
บวกโลโก้ 150
บายบายเอ็มว้าบายบายเอ็ม นะครับ
ตัวนี้มารับเองเดี๋ยวผมลดให้เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เด้อส่งเลขบัญชีมาเด้อ
แล้วผมคันเดียว
ไอ้ลดให้100โอเคเนาะ
โอ้เห็นใน TikTok ว่าเตี้ยโอ้สุดยอดครับผมมาแต่ไสนี่
อยู่หน้าเป็นแก้วครับว่าสิไปชลบุรี
โอ้ไปฟังอยู่ทะเลเลย
ได้แวะมาเอาครับ ว่าสิไปทะเล
โอ้
ยูทูบเบอร์
สุดยอด
พอดีเลย
ยูทูบเบอร์มากพอดีเลย
โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมนะครับครับผมสวัสดีครับ โอ้มาแต่ลาดลุงแก้วไปหน่อยเอาคนดูบนตัวนี้
อุบลครับบ้านนครนะ
ว้า โอ้ ตอนครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
แนวตอนนะผม
โอ้ยยังนี่ยังนี่ยัง
นี่ แนวตอนแนวตอน
โอ้แนวจุแนวจุ
เออแนวจุ
เข้ามาเข้ามาเลยว่ะ
จอดนี่เขาบอกว่าเลยเนาะ
โอ้ยยังหรอกวันนี้วันหยุดเมื่อวาน
โอ้ว่าอยู่แต่ว่า เนี่ยครับผม เนี่ยอู้
เรียบร้อยแล้วเหลือเครื่องเดียว
ลำโพงบลูทูธครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดก็ได้แป๊บนึง
โอเคปัญหามีลิขสิทธิ์
เนี่ย อันนี้แบบหน่อย
ตัวน้อยตัวน้อย
เนี่ยนะ
ตัวจิ๋วตัวนั้น น้อย
เนี่ยครับผม อุ้ยมาทาน
มันเปิดวิทยุได้
บ่ได้
อุ้ย ลำโพง บลูทูธ อันนี้คือหยังแล้วแต่เขาสั่งให้เฮ็ดบ่
แม่นโลโก้สั่งซื้อเจ้าของก็ได้
โอ้แล้วแต่อยากได้แบบใด
แม่น
เดี๋ยวข่าวว่าขายดิบขายดี
ขายดีอยู่
เจ้าเทพท่านนั่นนะ
หมดเวลาเฮ็ดงานโรงงาน
โอ้
งานโรงงานแบบมันก็
แพงว่าไหน
บ่ค่อยมีเวลา
แพงว่าไหน
ฮะ
จักบาทเนี่ย
3,500
3,500ตัวใหญ่ ตัวน้อยเดี๋ยว
3,500ตัวน้อย1,900
ตัวน้อย1,900เนี่ย
ครบพร้อมที่ชาร์จทุกอย่าง
เดี๋ยวขึ้นเฟซให้ครับผม ขึ้นเฟซให้อยากได้ทักหาเบอร์โหลดนะครับ แต่ว่าซุมือนี่
แต่ว่างานซาเนี่ย
ก็เฮ็ดแทบบ่ทัน
บ่ทัน ปิดจอง ปิดคิวเลยหลายแล้ว
สุดยอดแต่เบิ่งพี่น้อง <laughs> เนี่ย
สต็อกเตรียมไว้ แต่ตอนนี้ของขาดหลายอย่างอยู่
ของขาดหลายอย่าง เอามาประกอบแล้วเนาะ
แม่นมาประกอบแต่กี้เฮ็ดตู้เองมันบ่ไหวมันบ่มีเวลาเฮ็ด
ตอนนี้ตัวเองก็ต้องมานั่งเลื่อยนั่นเลื่อยนี่ดิเนาะ
แม่น ก็เลยก็สั่งตู้เข้ามาเข้ามาเก็บรายละเอียดเล็กน้อย
ผู้ใดล่ะพาเฮ็ด
นะ
ฮะ
แล้วก็เฮ็ด
คิดจังไดคือจัง
ที่แรกก็เฮ็ด ฟังเองนี่แหละถ้าก็ มีคนสนใจก็ได้เฮ็ดลองเบิ่ง
เนี่ยครับ ไม่เป็นหน้าเฟซให้เลยพี่น้อง
50ตัวไว้นี่ฮะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มานี่เดือนมกรากลางเดือนมกรา50นี่รวมแล้วประมาณ50ตัวนี้53ส่วน
บ่ ไอ้หนุ่มโรงงาน
ปิ ดแล้วปิดคิวแล้วว่าพักก่อน
พักก่อนบ่ไหวหลายโพดบ่ทัน
แม่น หาย
ลูกค้ามาเอาของพอดีครับ โอ้ เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผม
มารับของป่ะพี่
แค่ฟ้องครับ
อ๋อ
มีรถเยอะเลยที่ชาร์จ
ว่าขั้น ครับผม
จังไดคือสั่งเรา
โอ้ เห็นใน TikTok นะ
ว้าว
มาดีๆครับ
เห็นใน TikTok
นี่เท่าไหร่นี่จักบาทเนี่ย
เรียกทักเพจ
ตัวนี้3,500บวกโลโก้อีก
ถามมันนะ โอ้
บวกโลโก้ 150
บายเอ็มบายเอ็มว้าบายบายเอ็ม ครับ
ตัวนี้มารับเองเดี๋ยวผมลดให้เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เลยส่งเลขบัญชีมาเด้อ
เดี๋ยวผมขั้นเดี๋ยวโอนให้เลย
เออโอนมาไอ้บนโอนได้เนาะ ไอ้ลดให้100โอเคเนาะ
โอ้เห็นใน TikTok ก่อนเดียวโอ้สุดยอดครับผมมาแต่ไสนี่
อยู่ลาดหลุมแก้วครับว่าสิไปชลบุรี
โอ้โอ้ไปฟังอยู่ทะเลเลย โอ้สุดยอด
ยูทูบเบอร์มาก
โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับผมนะครับครับผมสวัสดีครับ โอ้มาแต่ลาดลุงแก้วไปหน่อยเอาคนดูบนตัวนี้ ว้า โอ้ จวดจวดจวดครับ เอาพี่น้องครับเอาไว้สำนีสกอนคลิปนี้นะครับพบพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่สวัสดีครับ
จังคุยกันใหม่ ทางได้ทำก่อนสงกรานต์ได้
เครื่องนี้นะครับ
ท่านบ่ทำก่อนสงกรานต์ได้เสียค่าส่งได้
อยากเข้าไปหา
ก่อนสงกรานต์ฝากเมื่อเด้
ย่านคนเขาด่า ว่าเฮามันสัว ย่านถือลูกปืนของผู้เป็นผัว